สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์นะครับ อันนี้เป็นบ่อที่ผมเตรียมไว้นะครับ อย่างนี้ก็เตรียมบ่อไว้ก่อน เตรียมบ่อไว้ก็ ต้องเจาะด้วยนะครับ ต้องเจาะเพื่อระบายน้ำเวลาถ่ายน้ำปลาดุกนะครับ อันนี้เตรียมบ่อไว้แล้ว นี่ครับที่ถ่ายน้ำ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ่ายทีหนึ่ง เดี๋ยวก็ เอาน้ำเข้ามาแช่บ่อไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันลดกรดลดด่าง ในบ่อซีเมนต์อันใหม่นะครับ นี่ครับ เตรียมไว้แล้ว ครับ ทีนี้เราก็มาเอาน้ำใส่ถังกันนะครับ จะมาดูว่าน้ำใส่ถัง3บ่อนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ จะได้ไปคำนวณค่าไฟถูก มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ น้ำใสๆอย่างนี้ปลาดุกมันก็ไม่ชอบนะครับ มันชอบน้ำขุ่นๆ ต้องหา ดินมาทำให้มันน้ำขุ่นครับ พวกดินลูกรังอะไรพวกนี้ครับ นี่นะครับ 4บ่อนี้ ลองดูกัน ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ คุ้มค่าเลี้ยงหรือเปล่า คำนวณค่าไฟค่าอาหาร แล้วก็มาคอยดูกันนะครับ ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ เติมน้ำนี้ ครับ หลังจากที่เติมน้ำไปบ่อแรกก็มี ตรวจสอบรอยรั่วนะครับ ก็มีรั่วซึมบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็ต้อง ทำการซ่อมแซมนะครับ ดูรอบถัง นี่ครับรั่ว นี่ไม่แน่อาจปล่อยไว้นานๆอาจจะหายรั่วก็ได้นะครับ นี่ไปเติมถังที่2เราเริ่มต้นเติมน้ำประมาณบ่าย 3:15 นาทีนะครับ ดู3ถังนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ ปั๊มน้ำขนาด180วัตต์นะครับ เราต้องคำนวณให้รอบคอบด้วยนะครับทำอะไร คำนวณเวลาว่างของเราด้วยนะครับ ว่าจะมีเวลาว่างพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอ้โห รั่ว ว่าทีละหยดอย่างนี้ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ครับ อันนี้ก็มาเต็มที่ถังที่2แล้วนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ ว่ามีรูรั่วหรือเปล่านะครับ ตรวจสอบก่อน ถังนี้ดีมากเลยไม่รั่ว ดูถังแรก ซึมน่าดูเลย ครับเดี๋ยวดูถังต่อไปนะครับ ครับนี่บ่อที่3เติมใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ก็มาตรวจสอบก่อนว่ารั่วตรงไหนไหม สรุปแล้ว3วงนี้ใช้เวลาเติม 25 นาทีนะครับ 25 นาที ถ้า4บ่อคงจะเป็น 40 นาทีครับ เฮ้ย ประมาณ 30 กว่านาที 4 บ่อ ครับ ครับอันนี้เราก็แช่บ่อไว้ก่อนนะครับ ใส่น้ำทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก่อนแล้วค่อยเอา ดินพวกดินนะครับ มาคนใส่น้ำให้น้ำขุ่นหน่อยๆนะครับ แล้วก็เอาลูกปลามาปล่อยเลย ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนต่อไปนะครับ